สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พบกับบุ๋มในช่อง Swiftie Craftmer กันนะคะ ก็วันนี้บุ๋มก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้กันนะคะ ก็ส่วนที่เหลือนี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ถ้าหากใครอยากสร้างตามบุ๋มก็ดูเอาก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้บุ๋มจะไม่สอนนะ โอเคนะคะ ก็ไปเริ่มที่สร้างกันเลย โอเคนะคะ ขั้นแรกก็ วางบล็อกคอร์สนะคะ ขึ้นมา 5 บล็อกนะคะ 1 2 3 4 5แล้วก็มาด้านนี้อีก 1 2 3 4 5 6 7 7 บล็อกนะคะ นี่ แล้วก็มาด้านนี้อีก 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็บล็อกที่ 8 ก็ขึ้นมา อุ้ย ที่ 7 <laughs> มันจะเป็นขนาด8คูณ8นะคะ นี่บุ๋มก็ทำเครื่องหมายไว้ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ให้วางเป็น นี่ บล็อกสีส้มนะคะ บล็อกไม้สีส้ม โอเค แล้วก็วางมาด้านนี้เลย จนสุดเลยนะคะ อุ้ย โอเค ก็จะลักษณะแบบนี้แล้ว ต่อไปแล้วก็วางขึ้นมาอีก 1 ชั้นนะคะ นี่ รอบๆแบบนี้ โอเค ต่อไปก็ เดี๋ยวนะ ต่อไปก็วาง บล็อก นี่นะคะ บล็อกเคแบบนี้ บล็อกคอร์สแบบนี้ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว แล้วก็วางยาว แบบนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ก็ต้องใช่ นี่ ต่อไปนะคะ ก็วางสแลบ ด้านหน้า ตรงนี้ 1 2 แล้วก็ตรงนี้ จากนั้นก็วางยาว แบบนี้นะคะ นี่ถึงตรงนี้เลย ตรงนี้วางไงอะ <laughs> โอเค ต่อไปแล้วก็ โอ้โห ด้านในนะคะ เดี๋ยวด้านนี้อุ้มลืม ก็วางขึ้นมา1แบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้ใส่กระจก แล้วตรงนี้ก็วางขึ้นมา2 ตรงนี้ก็เว้นไว้นะคะ ด้านนี้ก็ทำแบบนี้ วางตามบุญไปนะ นี่ ด้านนี้ แบบนี้ แล้วตรงนี้ ตรงนี้เว้นไว้2ค่ะ แล้วก็วางแบบนี้ นี่ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็วางบล็อกคอร์สไป แล้วก็ทุบนะคะ ทุบลง2บล็อก โอ้ย มากไป โอเค ตรงนี้ก็ทุบนะคะ นี่ โอเค ต่อไปแล้วก็วางพื้นเลย อุ้ย เหลือเว้นตรงนี้ไว้ วางให้เต็มเลยนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นบล็อกคอร์ส ตรงนี้ทุบแบบนี้ แล้วก็ทุบไว้ เอาไว้ใส่กระจก ก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เอาไว้ใส่ไฟข้างล่างนะคะ พูดผิด โอเค วิ่งไปตรงนี้ ต่อไปเราก็เอาบล็อก glowstone หรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบ glowstone ก็ใช้บล็อกนี้มาบุมก็ได้นะคะ sea lantern หรือเปล่า มั้ง <laughs> วางไปเลย นี่ แล้วก็ตามด้วยกระจก นี่ แล้วก็ด้านนี้ มาถึงตรงนี้พอก่อน <laughs> แล้วก็ตรงนี้ โอเค ต่อไป แล้วก็ทำด้านบน ก่อนอื่นเราก็ปิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วค่อยมาทุบออกตอนทำ บันไดทีหลัง อ่าฮะ แล้วเราก็ทุบตรงนี้ออก ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้วางแบบนี้ก่อน 1 2 3 4 4 บล็อกนะคะ แล้วก็วางยาวมาด้านนี้อีก หุย ใช่ไหมนี่ แล้วก็วางออกมาแบบนี้ 2 บล็อก ประมาณให้มันเท่ากันกับด้านล่างนะคะ 7 บล็อก นี่ เห็นไหม แล้วก็มาด้านนี้อีก เท่ากัน 4 5 6 7 ทาดา แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็วาง ปิดเป็นหลังคาเลยนะคะ ตรงนี้วางขึ้นแบบนี้เลย นี่ ตรงนี้ก็วางเหมือนด้านล่าง นี่ เว้นไว้ใส่กระจกเหมือนเดิม ส่วนด้านนี้ก็เหมือนด้านล่างอีกเหมือนกันค่ะ เว้นตรงนั้นไว้ใส่กระจก โอเค แปลกไหม <laughs> หน้าตามันพิลึกพิลึกไงก็ไม่รู้เนาะ โอเค ด้านในแล้วก็มาทำต่อ ตรงนี้ก็วางแบบนี้เลย ใช่ไหม ใช่แล้วแหละ อุ้ย ใช่ <laughs> โอเค แล้วก็ขึ้นตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ สุดละ โอเค แล้วก็เว้นไว้1ช่องนะคะ เอาไว้วางกระ ไม่ใช่กระจก มันคือประตูนั่นเอง <laughs> นี่ตรงนี้ก็วางแบบนี้ เปิดไว้ใส่กระจก เปิดไว้แค่1บล็อกพอ โอเค เดี๋ยวปิดด้านบน โอเค ปิดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาวางกระจก นี่ไม่ใช่ วางไอ้นี่ก่อน นี่นะคะ วางตามบุญเลยนะ 1 แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้นี่ เป็นบล็อกสแลบ ไม้สีส้ม <laughs> มันคือไม้อะไรก็ไม่รู้ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ออก โอเค เดี๋ยวตรงนี้วางเป็นบล็อกกระจกใสนะคะ นี่ แบบนี้เลย ถึงตรงนี้นะคะ นี่ เราก็จะได้ลักษณะบ้านของเราแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาทำบันไดกัน ก็วางบันไดบล็อกคอร์สตรงนี้ นี่วางแบบนี้นะคะ วางตามมุมเลยนะ แล้วก็วางด้านนี้ แล้ววางกลับหัว ง่ายๆค่ะ กลับหัวไปมาแค่นั้น ก็ตรงนี้ ก็ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมวางไม่ได้ โอเค นี่ ถึงพอดีเลย จากนั้นนะคะ เราก็วาง sea lantern เป็นไฟตรงกลางแบบนี้ ตรงนี้ห่างมา2 ตรงนี้ก็ห่างมา3 <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ แล้วก็วาง บล็อก คอร์สนะคะ slab บล็อกคอร์ส ข้างบนนี่ ยังไงล่ะ โอเค ตรงนี้ลืม ปิดเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ วางกระจกค่ะ ลืม 5 โอเคแล้วก็เหลือ ตรงนี้ก็วางเป็นแผ่นกระจกเลย ตรงนี้ก็วางเป็นบล็อกกระจกขึ้นมานะคะ โอ้เหลือตรงนี้ เนี่ยจะค่ำแล้ว จะเสร็จทันไหม ตรงนี้วางเป็นบันไดนะคะ อุ้ย อือหือ โอ้ย วางผิด เฮ้ย ทำไมทุบไม่ได้ โอเค โอเค แล้วก็วางประตู ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค ก็ไม่ค่ำแล้ว <laughs> ผมรู้จักใช้สูตรแล้วนะคะ <laughs> โอเค ตรงนี้แล้วก็วางบล็อกเคนะคะ ขึ้นมาเลย นี่ ให้มันเกินขึ้นมา แล้วก็วางมาอีก 1 2 3 4 5 5 บล็อกนะคะ ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ลืม <laughs> ตรงนี้ลืม 5 บล็อกนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นตรงนี้ ด้านนอก แล้วก็ด้านนี้ ที่มันข้างๆกระจกอะค่ะ อือหือ ถูกต้องไหม ไม่รู้ <laughs> วางแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะลักษณะแบบนี้แล้ว ทาดา บ้านหน้าตาแปลกๆแฮะ โอเค ต่อไปแล้วก็วาง หินแอนดิไซต์นะคะ <coughs> หินแอนดิไซต์ด้านนอกนะคะ รอบๆบ้านเลย ส่วนเฟอร์นิเจอร์บุ๋ม ก็อยากจะตกแต่งนะคะ แต่ว่า มันคิดยังไม่ออก <laughs> คิดออกแค่บ้านก่อนก็ให้ท่านผู้ชมไปตกแต่งกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ คือบุ๋มตกแต่งไม่ค่อยสวยด้วย ก็ขออภัยในเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะฝึกตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วมาตกแต่งให้ท่านผู้ชมดูในอาจจะเป็น ไม่รู้อ่ะ <laughs> คลิปใดคลิปหนึ่งนี่แหละ ต่อไปนะคะ ก็เอา นี่หลอดไฟนี่ กับ โกสไม่ใช่ <laughs> กับใบไม้นะคะ หรือถ้าน้องๆบางคนไม่มี หลอดไฟนะคะ ก็ใช้เป็น glowstone เดี๋ยวผมจะวางให้ดู วางแบบนี้นะคะสำหรับหลอดไฟแล้วก็ตามด้วยใบไม้ นี่ ส่วนใครไม่มีหลอดไฟแบบนี้ก็ วาง glowstone แบบนี้ก็ได้ค่ะ ผมมีหลอดไฟก็วางหลอดไฟไปโอเค ตรงนี้แล้วก็วางเป็นใบไม้รอบๆบ้านเลยนะคะ นี่ ถึงตรงนี้ก็พอมั้ง โอเค ก็เดี๋ยวนะ เหลืออะไรอีก เหลือมันประตู <laughs> ลืมวางประตูได้ไงนี่ ชวับ เรียบร้อย โอเคนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ